ในละครบนพระจันทร์มีกระต่าย มีคำพูดหลายประโยคที่ตัวละครจิระพูดแล้วมันส่งถึงใจคนดู วันนี้เราเลยขอรวมประโยคเด็ดๆจากพ่อหนุ่มคนนี้ ที่บางทีอาจจะกลายเป็นคำพูดแทนใจคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ
คำว่าพลาดของเราน่าจะไม่เหมือนกันนะคุณ คุณอย่าเอามาตรฐานตัวเองมาวัดกับผมเลย ผมจะเลิกทำงานนี้
เพื่อ
มันไม่ได้รู้สึกดีเลยนะคุณ ถ้างานที่ผมทำอยู่มันทำให้ผมรู้สึกอะไรกับใครไม่ได้เลยอะ เปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่จะลองเซตปัจจุบันดูใหม่
ไอ้ผู้ชายขายตัว
หมิ่นประมาททางวาจาที่ผมฟ้องได้นะ จะบูลลี่ใครอ่ะ ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าให้พี่สาวใจร้ายใส่ขนาดนั้นอีก ผมชอบคุณนะ แล้วก็ยังอยากจะชอบต่อไปเรื่อยๆด้วย
แต่โลกนี้ไม่มีผู้ใด
ยังมีคำพูดจากจิระอีกหลายประโยคที่พร้อมจะส่งถึงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นติดตามชมละครบนพระจันทร์มีกระต่าย ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งดูทีวีทางช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์ทางแอปวันดี
มากกว่าจินตนาการเธอทำให้ฉันได้พบ